มื้อนี้มาหาเลาะมาหาเลาะเบิ่งผักกฐินบ่มีซ้ำน้องน้องบัวพี่น้องพุ่นดอกบัวพูนไกลๆพุ่นที่ที่พี่ใหม่มาเล่นน้ำน้องโกมพี่ใหม่หาเลาะเบิ่งยอดกฐินบ่มีจ้อย มีแต่ยอดหยังบุนี่นี่ยอดผักอันอื่นยอดตำแยที่จริงมันน่าสิมียอดกฐินเนาะอากาศดีเลิกงานก็เลยก็เลยหายางเล่นเห็นบ่หนองน้ำมีแต่เป็ดพุ่นเป็ดเป็ดกลุ่มกันอยู่น้ำ <laughs> กับกับเป็ดกลุ่มกันอยู่น้ำว่าติโอ้ยว่าว่าสิมีเอ่อยอดกฐินพี่ใหม่อุตส่าห์ชวนแฟนมาเออมาเบิ่งหามียอดกฐินมันบ่มีเนาะมีแต่ยอดหยังบุนี่ยอดตำลึงบ่ยอดตำลึงก็บ่แม่นนี่ยอดไม่ใช่กินไม่ได้เดี๋ยวไปเรื่อยๆพี่ใหม่พี่ใหม่สิย่างอ้อมหามันมีเห็นเด็ดดอกบัวงามบ่พี่น้องสั้นแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่พี่ใหม่บ่ได้เอาไม้เอ่อเซลฟี่มาพี่น้องโอ้น่า
Ja, hab ich noch.
ฮะ
Auch ein.
สิย่างอ้อมรอบนึงหาผักกฐินโอ้เปียกพี่น้องเอ้ยเห็นไหมนึกว่างู <laughs> ตาผู้เฒ่าเห็นไหมนึกว่างูนึกว่ามันมีกฐินให้เก็บเลยไม่มีกฐินเลยพี่ไม่สิเลาะหาหาโชคดีเห็นอันลูกสาวเพิ่นไปเก็บกฐินก็เลยเออลองย่างเบิ่งก่อนนะโอ้ยรองเท้าสีขาวเลอะพี่น้องเอ้ยไม่มีเลยนี่พาพี่น้องชมบรรยากาศเนาะพี่น้องชมบรรยากาศนะคะอ้าวไปลงไปพี่น้องเอ้ยยังไข่ตัวทากบ่หลายแต่ตัวทากหลายพี่ไม่ก็อันเยืองคือกันเด้พี่น้องนึกว่าสิมีกฐินบ่มีเลยพี่น้องนี่บ่มีจอยมีแต่ตำแย่ ยาถือว่ามาเลาะ ดอกไม้อันนี้ นี่ หอมอยู่บ่ เออหอมพี่น้อง หอมหอม ดอกอะไรยังไม่รู้ ดอกอะไรไม่รู้จักนะคะ โอ้ยเสียดายว่ามีกระถินให้เก็บ น้องละตีน้องกลม น้องตุ้ยน้องใจพี่ท่อง น้องมอมน้องมาดามแพ่แว่ มึงเนี่ยโอ้คือยอดผักติ้วเท่านี้ โอ้เป็นเอาไปตายเป็นเอาไปอันต้มใส่อึ่งแต่พี่น้องพี่ท่องพี่ท่อง ใบละม่วงเบ้อนี่เอามาโตเอาไปต้มใส่อึ่ง <laughs> บัวเมืองอุบล ผู้คนเขาลือไปทั่ว บัวเมืองไหนบ่ถูกใจตัว เหมือนดอกบัวของเมือง โอ้ยดอกบัวกำลังงามพี่น้องจ๋า โอ้เสียดาย ชาเดือคันกระถินไม่มีกระถินเลย นะที่รัก บ่มีกระถินจ่อย ข่อยก็เลยอดกิน อ้าวเออกับเมียได้ครับสุดตัว เออบ่เดี๋ยวบ้องหูเด้ <laughs> เนาะน้องกลมน้องละตีมาเออบ่บ้องหูเด้ โอ้ยดอกบัวดอกบัวพี่น้องพี่น้องพี่ไม่สิ บัวบัวบัว บัวบัวบัว สันนะเด้อจ้าพี่น้องจ้า มึงแน่ มาหาโอ้นี่เห็นบ่พี่น้อง เอิ้มบ่หลายเนาะบัวบ่หลายปีนี้เห็นบ่พี่น้อง บ่หลาย ปีนั้นที่พี่ไม่มานั่นหลาย งามบ่พี่น้องให้ชมบรรยากาศนะคะ งามบ่งามบ่ งามบ่พี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกา ลมเอ้ยลม โอ้ก็ยอดอันนี้เด้ก็ได้ยอดอันนี้ไปกินเนาะพี่น้อง มีไหมก็สิเด็ดเอายอดอันนี้แหละ นี่แหละเอายอดอันนี้ ลมหนาวพัดหวนเข้า ลมเหนือพัดมาเบาๆ ใบตำแยก็เยอะจังเลย เด็ดไปรอบนั้นก็บ่ได้กินจักเทื่อดอกพี่น้อง เด็ดไปกระทิมซื่อๆมันพอกระเทือนมันบ่หลาย ถ้าหลายก็สิกินอยู่ฮ่าฮ่า เนาะพี่น้องจ๋า นี่สิไปลวกสิไปลวกกินกับน้ำพริก ยอดอ่อนอ่อนพี่น้อง จากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้าน เฮา ไปนั่งเบิ่งบุญส่งเฮือมองเก่า นี่พี่น้อง โอ้บอกนึกว่ากอไผ่ โอ้ยกฐินค่อยไปไหน กฐินค่อยบ่มีเลย บ่มีอีหลีเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่เสียดาย ไม่มีกฐินเลย นี่ โอ้อากาศดีอากาศดีพี่น้องจ้างามบ่พี่น้องงามบ่พี่ไม้ผ้ามาเลาะมื้อนี้อาที่รักถือยอดอันนี้ให้แน่ ถือยอดอันนี้ให้ฉันเนี่ยฉันสิถ่ายรูป งามบ่พี่น้อง บรรยากาศดีโอ้ไผ่นอไปถิ่มต้นคริสต์มาสในลงน้ำนี่มาหกคักแท้ พลังบ่มีมารยาทก็มีเด้อพี่น้อง เออยัง ยอด โอ้เสียดายมันมีไม่มียอดกฐินเลย นาซิมีจักอันนั้นก่อให้เด็ดแน่เนาะพี่น้อง นี่ มีแต่ตำแย่หลายขนาด ตำแย่เยอะจัง โอ้ยผักกระเดาน้องกลม น้องละตี ถ้าเอ่อ ถ้าถ้าบ่แม่นวันอาทิตย์สิเก็บผักกระเดาไปกินกับซอยจุอยู่มื้อนี้ บ่มีอันบ่มีผักกระถินก็สิเอาผักกระเดานี่ล่ะ บ่มีจอยตรงนี้ พี่น้องเห็นบ่โอ้ดอกไม้เพลอนี่ สวยไหมคะ งามบ่พี่น้อง เลาะ อืมเห็นบ่บ่มี เออมันมีอันนั้นไหมพี่น้องเออ ฮิมเบีย นี่ นี่ยอดนี่ งามบ่ดอกไม้สีเหลืองๆนี่ งามบ่พี่น้องงามไหมคะ สวยไหมคะดอกไม้จากธรรมชาตินะคะไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย ยอดอย่างน้อนี่ พูน เนี่ยบ่เคยกินกับบ่กล้าเก็บเด้อพี่น้อง โอ้ยว่าสิเอายอดกฐินไปกินกับอัน น้ำพริกแซ่บๆอยู่บ่มีจ่อย โดดน้ำให้เบิ่งแน่ที่รัก ไว้ๆ อ้าวเออว่าซั่น <laughs> งามบ่พี่น้อง นี่แหละธนาฮ้อนก็สิมีคนมาเล่นน้ำหม่องนี้แหละพี่น้อง มีคนมาเล่นน้ำความเลิกก็บ่เลิกหรอกพี่น้องย่างไปจนสุดนั่นก็ประมาณเม็ดครึ่งอู้ปลาปลา ปลาก็หลายหลายพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ ลงไปเนี่ยโอ้ยปลาแล่นต่ำ ถ้าเขาให้ใส่เบ็ดก็ดีเนาะ เขตหวงห้ามเขา เขาเขาห้ามพี่น้อง ไฟนาซาเดี๋ยวเนาะ กฐินไม่มีเลยค่ะ ใบใบไม้สีนี่ก็งามเลยพี่น้องเนาะ สวยเหมือนกันนะคะ ไปพี่น้องไปพี่ใหม่สิพาไป เดินทางกลับหม่องเก่าพี่น้องจ๋า กฐินไม่มีเลยค่ะ โอ้ไล่แต่เอาตา เห็นไหมพี่น้อง ถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศ นกนก โอ้ว่าสิเก็บ ยอดกระถินกับบ่มียอดกระถิน ยอดอันนี้ก็เก็บได้มันอันนั้นขี้คร้านแล้วพี่น้อง เก็บน้อยเดียว ชาเดินนะ ใครนั่นกระถิน เมเมอยากกินกระถิน เดี๋ยวสิสั่งเม็ดกระถินมากิน เนี่ย พี่ไม่ขอ พี่ไม่ขอจบแค่นี้ก็นะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย